บุญเป็นกุศลสำเร็จแก่นางสง่าด้วยเถิดสา
เอายางถือผ้าให้เลย สาธุ
ธุ
เอาเข้าไปเลยครับยางถือผ้าจับถือผ้าให้เดี๋ยวสิพี่น้อง
มาที่
ลำดับต่อไปจะเป็นการอธิษฐานเทียน พี่สาวของวิทูลส่งรูปได้จุดเทียนมงคลทั้งสี่เล่มพร้อมกับยกเทียนให้ลูกยกขึ้น
ดึงผ้าออก
นะครับเขาได้จุดเทียนมงคลให้กับน้องชายวิทูลส่งรูปเป็นที่เรียบร้อย เทียนมงคลทั้งสี่เล่มเป็นสิริมงคลให้กับวิทูลส่งรูปเทียนเทียนมงคลเล่มที่หนึ่งยกขึ้นอธิษฐานว่าขอให้เทียนมงคลเล่มนี้ จงนำความสุข ความเจริญ ความเป็นมงคล มาให้กับวิทูลส่งรูปด้วยเถิด สาธุเอาปักลงไปเล่มหนึ่งลูกปักลงไปเล่มหนึ่ง ทีนี้ก็ได้ถือไว้ก่อนอธิษฐานแล้วถือไว้ก่อนเทียนเล่มที่สองเป็นเทียนสะเดาะเคราะห์
นะโม จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้พี่สาวของวิทูลส่งรูปได้จุดเทียนสะเดาะเคราะห์ยกขึ้นอธิษฐานว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง อันตรายทั้งหลายทั้งปวง อันตรายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวง ที่จะเข้ามากล้ำกลาย
อิสวาสุ
น้องชายวิทูลส่งลูก
อิสวาสุ
ขอให้มอดไหม้ไปกับเปลวเทียน
อิสวาสุ อภิ
ให้มอดไหม้ไปกับเปลวเทียน
ปรมังสุขัง
ด้วยเถิดสาธุเอาลงไปเล่มที่สอง
อภิสุขัง ปรมังสุขัง
อ่าทีนี้เล่มที่สาม
อภิสุขังปรมังสุขัง
ขอให้วิทูลส่งลูกจุดเทียนมงคลเล่มที่สามยกขึ้นอธิษฐานว่า
ต่อไป เทียน ขอให้เทียน
ขอให้วิทูลส่งลูก
ของนาง
มีอายุยืนแสนปี
นางสง่ารูป
สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเถิด
วันนี้ จงนำความสุขความเจริญความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของท่านให้โชติช่วงชัชวาลดังเปลวเทียนเล่มที่สาธุ
เล่มที่สี่เป็นเทียนรับโชค
เทียนเล่มที่สองเป็นเทียนสะเดาะเคราะห์ของนางสง่าสมรูปขอให้เทียน
พี่สาวได้จุด เทียนยกขึ้นอธิษฐานว่า ขอให้วิทูลส่งลูก
สะเดาะเคราะห์เล่มนี้จงนำสิ่งอัปมงคลทั้งหลายสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงให้มอดไหม้ไปกับเทียนสะเดาะเคราะห์เล่มนี้สาธุ
มีความโชคดี มีโชควาสนา มีความเจริญรุ่งเรือง
ต่อไปเทียนรับโชคขอให้เทียนรับโชคของนางสง่าสมรูปจงนำโชคนำลาภนำความสำเร็จมาให้นางสง่าสาธุ
ในหน้าที่การงาน การศึกษา สำเร็จในทุกๆด้าน ด้วยเถิดสาธุ ลงไปครับ
ต่อไปเทียนเล่มที่สี่เทียนสืบชะตาของนางสง่าสมรูปจงนำความมีอายุยืนยาวความอยู่เย็นเป็นสุขมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิสวาสุอิสวาสุอิสวาสุ
ของคนในครอบครัวสาธุ
ทั้งลูกมีลูกมากระได้อาทิลูก
อาคิปูผังปรมังสุขังอาคิปูผังปรมังสุขังอาคิปูผังปรมังสุขังสา
เมื่อนี้ท่านมาทำบุญ
ธุสาธุสาธุ
เขียนท่านมาถือที่ในสวรรค์เพิ่นว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
บัญญัติไปว่า อ่าบัณฑิตข้า บัญญัติไปว่า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปัสสมิงพุทธังพุทธังพุทธังปัสมิตัง
เมื่อนี้ท่านมาทำบุญเขียนท่านมาถือที่ในสวรรค์พนะพี่น้อง ท่านมาสื่อหน้าน้ำพระอินทร์เขียนสื่อดินอยู่บนฟ้า
พุทธังปัสสมิตัสสะพุทธังปัสมิโลกายังภวันติเตยังภวันตุเม
เฮาสิหนีจากหน้าสวนไร่บุญไทยสิไปอยู่พี่น้องผู้บ่ไปซื้อไว้ไปแล้วสิอยู่ไส
พุทธังปัสมิงพุทธังพุทธังพุทธังปัสมิตัง พุทธังปัสมิตัสสะพุทธังสัพพะโลกาพยังภวันติเตยังภวันตุเม
ล่ะพี่น้อง ดินของพ่อดินของแม่ซื้อไว้บ่มีไผลักลอบพี่น้องเป็นของทิพย์
พุทธังปัสมิงพุทธังพุทธังพุทธังปัสมิตัง
ล้วนล้วนมีไว้อยู่สู่แนวมีปราสาทแก้วมัดสะอาดเตียงนอนเทพอัปสรกินนารีถูกแนวมีไว้
พุทธังปัสมิตัสสะ สัพพะโลกาพยังภวันติเตยังภ วันตุ
จากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันค่ะพี่น้องทางดอนทางสุรินทร์เนาะค่ะกะมาร่วมทำบุญเนาะค่ะกับองค์พระธาตุนาดูนของเฮาทุกปีเนาะค่ะความศรัทธาในองค์พระธาตุนาดูนเฮาเนาะค่ะกะ
คือสมัยข้าวพัง อ่าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้หาสร้างไว้สมบัตินั้นใส่กันท่านได้สร้างสิ่งนั้นสร้างสิ่งนี้ บ่เว้นวางทางดีทุกๆปีที่หามาได้ทุกท่านมีไว้เอาพี่น้อง
ขอให้ผลบุญผลกุศลเนาะค่ะในครั้งนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้ท่านไปนิพพาน
จงดลบันดาลให้ครอบครัวของท่าน
ท่านประท่านหวนกลับดอกเพราะว่ากุศลท่านท่านได้มีได้ท่านสร้างไหลกับอนันตชาติเป็นว่าพี่น้อง
คนใกล้ชิดเนาะค่ะบุคคลอันเป็นที่รักของท่านเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้
บุญนั่นบ่เป็นก้อนคือแท่งทองแดงเด้อพี่น้องบุญนั่นเพิ่นว่าเป็นน้ำประธรรม
สมกับความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องต่างจังหวัดเนาะค่ะในส่วนวันหยุดนี่สิมาหลายเนาะค่ะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดแล้วก็
อยู่ประจำตัวท่านท่านทำท่านใดพี่น้องดังนั้น ขอเรียนเชิญพี่น้องมาทำบุญ
มีความศรัทธาเนาะค่ะในองค์พระธาตุนาดูนเนาะค่ะ
นมัสการพระบรมสารีริกธาตุของเฮางานองค์ปู่ของเฮามื้อนี้เป็นมื้อที่สอง
เป็นบุญใหญ่ของเฮาค่ะเป็นบุญของ อำเภอนาดูนเนาะค่ะชาวมหาสารคามเนาะค่ะซึ่งสิจัดขึ้นสุปีเนาะค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะเป็นงานบุญใหญ่ของบ้านเฮาเลยเนาะค่ะผู้ที่มีจิตศรัทธาเนาะค่ะพุทธศาสนิกชน
อ่าเป็นวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าล่วงแล้วพี่น้อง การมาทำบุญบ่สูญเสียดของพี่น้องบ่เสียหายการทำบุญ
ชาวพุทธทั้งหลายเนาะค่ะก็จะมา
คำว่าบุญเพิ่นกะเอิ้นพี่น้องขานกันทั้งประเทศทุกๆคนอยากได้มาไว้ใส่ตนทุกภาษาในพื้นเพิ่นว่ามนุษย์คนบนโลก
ร่วมกันทำบุญเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ ผู้ใดเนาะค่ะที่มาเวียนเทียนมาทำบุญเนาะค่ะก็มีจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะคือผาป่าลอยฟ้าเนาะค่ะ
อยากได้บุญพ่อปานอยากได้เข้าบุญในพี่น้องมีบางคนอยากได้มากคิดเอาตั้งแต่ท่านพระสิทธัตถะนั้นอดเข้าก็เพื่อบุญ
มาร่วมทำบุญกับ จุดผาป่าลอยฟ้าของเฮาได้เนาะค่ะกับองค์พระธาตุนาดูนค่ะ
แต่ก่อนที่นิทานบอกบำเพ็ญอดอาหารทานเสวยแต่เพียงน้อย แม่นอยู่บนดอยอยู่ในถ้ำพระทรงธรรมสุดงแก่สัตว์ก็แน่พ่ออยู่ได้พระใจองค์ต่อธรรม คิดเอาเนาะพี่น้องแปด